สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้อยากจะมาอัปเดตเหรียญตัว XRP กันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ เพื่อนๆหลายคนตอนนี้ก็คงจะรู้สึกเบื่อนะกับราคาของคริปโตนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum XRP Cardano นะครับที่ดูเหมือนไม่ไปไหนสักทีนะครับ ซึ่งก็เข้าใจดีนะเพราะเราเองนั้นเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางสภาพตลาดที่ผันผวนนะครับทั้งเรื่องของสงครามการค้านะครับระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆเรื่องนโยบายภาษีและการชะลอตัวของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนนะโฟกัสกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเบื้องหลังนะโดยเฉพาะตลาดคริปโตนะเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลด้วยนะครับ และล่าสุดเนี่ยก็มีทวิตออกมานะมีโพสต์ออกมาจาก Winklevoss Twin นะครับถ้าใครเพื่อนๆคนไหนไม่คุ้นกับคนนี้นั่นเนี่ยถ้าได้ดูหนังเรื่อง The Social Media นะครับที่พูดถึงการเกิดขึ้นของ Facebook นะครับของ Mark Zuckerberg นะครับ ซึ่ง Winklevoss ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญนะซึ่งหนังเรื่องนี้ก็สร้างจากเรื่องจริงนะครับที่เป็นคนคิดค้นไอเดีย Facebook ด้วยเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้ก่อตั้ง Gemini นะแพลตฟอร์มที่ให้บริการซื้อขายคริปโตในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตัว Winklevoss เองซึ่งเคยเป็นฝ่ายต่อต้าน Ripple อย่างชัดเจนในอดีตที่ผ่านมานะครับตอนนี้เขากลับลำนะประกาศจับมือกับชุมชน Ripple นะผ่าน Gemini Credit Card นะครับที่ให้รางวัลเป็น XRP ทุกครั้งที่รูดบัตรก็นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะเพราะผู้เล่นระดับนี้มักจะ ไม่เปลี่ยนข้างโดยไม่มีเหตุผลเบื้องหลังนะ หากพวกเขากำลังเปิดประตูให้ XRP แสดงว่าเบื้องหลังต้องมีข้อมูลเชิงลึกหรือการวางแผนระยะยาวที่กำลังจะเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่นะครับและถ้าคนที่ไม่เคยเชื่อมั่นใน Ripple อย่าง Winklevoss ยังหันมาเปิดใจนั้นเนี่ยก็ แสดงว่าคงจะมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าให้เห็นอยู่เบื้องหลัง อยู่ตอนนี้นะจริงๆไม่ใช่แค่ Winklevoss นะครับ ก่อนหน้านี้นะอย่างชาวฮอกินสันผู้ก่อตั้ง Cardano เนี่ยใน cycle ที่แล้วผมจำได้เขาค่อนข้างที่จะไม่ชอบ XRP นะครับแต่ตอนนี้ก็มีความร่วมมือกันนะกับตัว XRP นะครับเขาเองก็บอกว่าก็มีการคุยกันนะกับทีมงาน Ripple อยู่ เป็นประจำด้วยนะครับ และก็พูดถึงตัวกองทุน ETF นะ ETF เองนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่คำพูดที่ถูกพูดถึงเพราะความฮิตหรือกระแสเท่านั้นอีกต่อไปนะครับแต่มันก็กลายเป็นกลไกจริงที่ส่งผลในโลกการเงินนะครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นกลไกสำคัญนะที่เปิดทางให้เงินทุนสถาบันสามารถเข้าถึงโลกคริปโตได้อย่างมั่นใจนะครับและถูกกฎหมายนักลงทุนหลายรายใน Wall Street นะครับที่เคยเมินคริปโตตอนนี้เริ่มหันมาโฟกัส ETF นะครับ เป็นเครื่องมือกระจายความเสี่ยงและเพิ่มผลตอบแทนอย่างเป็นระบบนะและสิ่งที่ทำให้วงการต้องหันมามองอย่างจริงจังคือ XRP ETF นะที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในทุกเวทีการเงินนะครับ ความตื่นเต้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะ Blaise Garlinghouse CEO ของ Ripple นั้นเนี่ยได้ประกาศบนเวทีระดับโลกนะครับ และก็ให้สัมภาษณ์สื่อสำคัญสำคัญหลายแห่งนะครับ ว่า เขาคาดหวังนะว่า XRP ETF จะเปิดตัวได้ภายในครึ่งหลังของปีนี้นะครับ โดยเขาเน้นย้ำถึงศักยภาพของ XRP ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ จริงในระบบการเงินนะครับ ไม่ใช่แค่เก็งกำไรนะทำให้ผู้จัดการกองทุนหลายรายนะก็ มีการเริ่มนะประเมินนะครับXRP ใหม่นะ ก็มีหลายๆ สถาบันการเงินนะที่ ยื่นนะขออนุมัติตัว Spot XRP ETF แล้วนะครับ และหากได้รับการอนุมัติในปีนี้นั้นเนี่ยมันอาจกลายเป็น ETF ที่มีการไหลเข้าของเงินทุนสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกคริปโตด้วยนะครับ จุดนี้ ที่พวกเราเองควรจะเริ่มตั้งคำถามนะหาก ETF คือประตูแห่งโอกาสใหม่นะครับ แล้ว เราจะต้อง take action ยังไงนะครับ นอกจากตัว ETF แล้วนั้นเนี่ยของตัวXRP นะ Crypto.com เองก็มีการประกาศนะจับมือกับ Trump Media นะเพื่อที่จะสร้างตะกร้า ETF ใหม่นะที่รวมหลายคริปโตไว้ในกองเดียว ซึ่งเป็นความร่วมมือที่หลายคนไม่คาดคิดนะเพราะ Trump Media คือผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม Truth Social และกำลังผลักดันแบรนด์การเงินใหม่ที่ชื่อว่า TrueFi นะครับโดยร่วมมือนะกับ Crypto.com นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเทรดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับ ในประกาศฉบับเต็มนั้นเนี่ยมีการระบุ ตะกร้า ETF ใหม่นี้นะครับจะรวมคริปโตหลายตัวในรูปแบบของ ETF Basket นะครับซึ่งจะมีการจัดการผ่านโบรกเกอร์ในสหรัฐอเมริกาอย่าง Floor Based Capital นะครับและจะมีการดูแลรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลโดย Crypto.com เองนะครับ ทั้งนี้มีการระบุว่าจะรวม Bitcoin Kono นะซึ่งเป็นเหรียญโทเค็นประจำแพลตฟอร์ม Crypto.com และคริปโตอื่นๆนะครับ ก็แม้ว่าจะยัง ไม่มีการ ประกาศออกมาชัดเจนนะครับว่า XRP นั้นเนี่ย จะรวมอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่นะครับทาง มีการให้สัมภาษณ์นะเคยมีการให้สัมภาษณ์จากนะครับ CEO ของ Crypto.com นะที่ระบุ ว่าใน XRP ETF มีศักยภาพดึงดูดเงินลงทุนมากถึง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2026 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินขนาดใหญ่และน่าจะอยู่ในเรดาร์ของกองทุนและ ETF ด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแพลตฟอร์มอย่าง Crypto.com ซึ่งมีโครงสร้างระบบหลังบ้านพร้อมสำหรับการรองรับ ETF ได้ออกตัวแรงนะถึงขั้นร่วมมือกับ Trump Media ซ้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ การตลาดเชิงรุกนะครับอย่างจริงจังด้วยนะ ในส่วนของBlackRock เองนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำด้าน ETF ของโลกก็กำลังถูกจับตา อย่างหนักนะว่าจะเปิดตัว XRP ETF ด้วยหรือไม่นะครับ เพราะที่ผ่านมาทุกครั้งที่ถูกถามเกี่ยวกับ XRP พวกเขาเลี่ยงที่จะไม่ตอบนะครับ เช่นเดียวกับ CEO ของ Ripple นะ Brad Garlinghouse นะที่บอกแค่ว่า เรายินดีนะเราหมายถึงทาง Ripple นะยินดีแน่นอนนะถ้ามีการเปิดตัว XRP ETF นะครับ คำถามคือพวกเขารู้อะไรบางอย่างที่เรา อาจจะยังไม่รู้และเก็บซ่อนพวกเราอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อประตู ETF ถูกเปิดออกความเชื่อมั่นของสถาบันจะไหลบ่าเข้ามานะครับ และนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนของ XRP จากเหรียญรองนะอาจจะกลายสู่ตัวจริงของโลกการเงินนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย XRP เคยเป็นเหรียญอันดับ 2 ที่มีมูลค่าทางตลาดรองจากตัว Bitcoin นะครับ ก่อนที่จะมาถูกฟ้องจาก SEC นะในช่วงของยุคของแกรี่เกนสเลอร์นะครับ และตอนนี้อุปสรรคทุกอย่างนั้นเนี่ยดูเหมือนกำลังจะหายไปแล้วนะ ต้องลุ้นกันว่า XRP จะทวงคืนความยิ่งใหญ่กลับมาเป็นอันดับ 2 ได้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอันดับไหนนะ ถ้า XRP ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นผลดีนะกับตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดนะครับ ส่วนราคาคริปโตวันนี้นะเนี่ยก็ยังซึมๆนะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่า เราจะรู้สึกเบื่อช่วงนี้อยู่นะครับ เพราะเราเองอยู่ท่ามกลางความผันผวนอย่างหนักนะ ทั้งสงครามการค้านโยบายภาษีนะครับ การชะลอตัวของตลาดหุ้นนะครับ ดอกเบี้ยนโยบายของเฟดก็ที่ยังสูงอยู่นะครับ QT ที่ยังทำอยู่ ดังนั้น ผลที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นผลบวกนักนะครับต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นและคริปโตนะครับ ถ้าดูดัชนีความผันผวน VIX นั้นเนี่ย VIX นะก็พุ่งขึ้นมานะครับที่ระดับ 21 นะครับ ถ้า VIX ขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ ดูตัว RSI ประกอบก็อยู่สูงนะระดับประมาณสักเกือบจะ 60 นะครับ ทุกครั้งที่เกิดการผันผวนแบบนี้นั่นเนี่ยตลาดสินทรัพย์เสี่ยง S อย่าง S&P 500 นะครับก็จะร่วงต่ำลงมานะ ดังนั้นสัปดาห์ที่ถึงนี้ก็เป็น จุดที่น่าจับตามองนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 2 เมษายนนะก็คือวันพุธ นะครับ ก็จะมีการประกาศนะภาษีตอบโต้นะของโดนัลด์ทรัมป์ต่อประเทศต่างๆด้วยนะครับ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เบื้องหลัง ราคาที่น่าเบื่อตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างในวงการคริปโตนะครับ ก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ในวงการคริปโตและ Macroeconomic นะครับที่ทันสถานการณ์จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังทุกวันเลยนะครับ เราคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ